เห็นนะครับคุณกันจอมพลังเนี่ยมาโพสต์ใน Facebook นะครับคำหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่ามันสะกิดใจมากๆก็เรื่องที่ว่ามีสวคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อเป็นไม่ใช่สวคนที่กล่าวอ้างนะครับเป็นสวอีกคนหนึ่งนะครับโทรมาหาคุณกันแล้วก็บอกกับคุณกันว่าให้คุณกันเรียกนะครับทหาร รับใช้นะว่าเป็นทหารบริการ เพราะว่าสวคนนี้ให้เกียรติทุกๆคนที่เข้ามาเนี่ยอย่าไปเรียกทหารรับใช้นะครับให้เรียกทหารบริการ ขอโทษนะครับคุณสวคุณมีสมองหรือเปล่าครับถ้าคุณมีสมองเนี่ยสิ่งที่คุณต้องคิดเนี่ยว่าทำไมทหารหญิงคนนี้ถึงโดนทารุณกรรมและแบบนี้ไม่ใช่มาห่วงเรื่องของคำเรียก เพราะถามว่าวันนี้นะครับจะคำเรียกอะไรเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับผมก็บอกเลยว่าที่คุณการเรียกว่าทหารรับใช้เนี่ย มันยัง ดีเลยครับจริงๆแล้วมันคือทาสเลยครับ มันคือทาสเลยครับเพราะที่โดนที่การกระทำอย่างนั้นทาสยังไม่โดนกระทำแบบนั้นเลย สิ่งที่โดนกระทำเนี่ยยิ่งกว่าทาสอีกเขาบอกว่าเป็นทหารบริการ คุณการเรียกทหารรับใช้เนี่ยมันถูกต้องแล้ววันนี้คุณเป็นสวนะครับเป็นโหเหมือนกับเป็นสวผู้ทรงเกียรติเขาบอกเป็นสวผู้ทรงเกียรติแต่คุณมีความคิดแบบนี้แหละครับผมถามหน่อยนะครับเพราะสิ่งที่คุณจะต้องห่วงตอนนี้ก็คือคุณต้องหาความจริงพิสูจน์ความจริงว่าทหารหญิงคนนี้นะครับทำไมถึงโดนทารุณกรรมและพร้อมที่จะต้องเยียวยาและดูแลนี่สิ่งที่คุณต้องคิดนี่สิ่งที่คุณต้องทำและสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงก็คือว่าใครที่ทำให้ตำรวจหญิงคนนี้นะครับทารุณกรรมทหารหญิงแล้วใครเป็นคนให้เอาทหารหญิงคนนี้ไปรับใช้ตำรวจหญิงนี่สิ่งที่คุณสมควรจะทำ ไม่ใช่มาห่วงว่าคำเรียกของทหารรับใช้นะครับกับทหารบริการแค่นี้คุณไม่มีสมองแล้วครับหรือคุณมีสมองแค่นี้ในการคิด ผมถามเลยครับคุณเป็นถึงสวนะครับสวเนี่ยเขาคัดออกมาทั่วประเทศเอาแต่คนดีคนแบบนี้แหละครับผมเขาเรียกคนดีคนแบบนี้แหละครับจะมาเป็นสวฮะเป็นปากเป็นเสียงประชาชนผมถามหน่อยครับคนแบบนี้อย่าไปเรียกว่าสวครับ มันไม่สมควรจะเป็นสวด้วยซ้ำครับมีความคิดแบบนี้มีอย่างที่ไหนครับห่วงเรื่องของคำเรียก ทหารรับใช้ กับทหารบริการห่วงแค่ตรงนี้แหละครับแล้วคุณลองคิดดูว่าสิ่งที่ทหารคนนี้โดนกระทำโดนทารุณกรรมทุกอย่างเนี่ยคุณห่วงบ้างไหมคุณคิดบ้างไหมคุณคิดจะทวงความยุติธรรมให้กับทหารคนนี้บ้างไหมผมถามนะครับคุณสวคุณจะมาห่วงเรื่องคำเรียกเนี่ยผมบอกเลยว่าที่คุณการเรียกว่าทหารรับใช้อะมันยังดูดีเลย เพราะจริงๆเนี่ยคนที่โดนกระทำขนาดนี้ทาสเองนะครับคนที่เป็นทาสเองเขายังไม่โดนกระทำขนาดนี้เลยคนที่เป็นทาสเองเขายังมีความเป็นอยู่มีอะไรที่ดีกว่านี้เลย นี่บอกได้เลยยิ่งฝ่าทาสอีก การกระทำที่โดนกระทำการกระทำที่ผู้หญิงนะครับตำรวจหญิงทำเนี่ยกับทหารคนนี้ ยิ่งกว่าทาสอีกครับทั้งทุบทั้งตีเอาเครื่องไฟช็อตไฟฟ้าช็อตเอาเก้าอี้ฟาดแล้วแถมเห็นมีข่าวออกมาว่าแฟนหนุ่มก็ร่วมลงมือทำร้ายร่างกายอีกคุณสวเป็นห่วงเรื่องนี้ดีฝ่าไหมครับคุณสวสมควรจะห่วงเรื่องที่ว่าทำไมถึงทหารหญิงคนนี้ถึงต้องไปรับใช้ตำรวจหญิงคนนั้นแล้วทำไมทหารหญิงคนนี้ถึงได้โดนทารุณกรรมทำไมระบบราชการหรือระบบไอ้เจ้าขุนลุนนายเนี่ยระบบอุปถัมภ์ของพวกคุณเนี่ยถึงทำให้คนเป็นแบบนี้ นี่คุณสิ่งที่คุณต้องห่วงมากฝ่าใช่ไหมครับที่ไม่ห่วงเรื่องคำพูดผมถามหน่อยนะครับคุณสว ห่วงอะไรให้มันห่วงถูกหน่อยใช้สมองที่มีอยู่เนี่ยให้มันเป็นหน่อยอย่ามีแต่ขี้เลื่อยอยู่ในสมอง ถ้าคิดไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ก็อยู่เฉยๆหุบปากเงียบๆดีไหมครับคุณสวไม่ต้องมาห่วงเรื่องคำพูดหรอกว่าเป็นทหารรับใช้หรือว่าทหารบริการอ่ะ คุณไปเอากระชากหน้ากากไอ้คนที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นอ่ะออกมาให้กับประชาชนดีกว่าแล้วทวงความคืนความยุติธรรมให้กับประชาชนดีกว่านะครับ คุณจะได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีสมกับเป็นสวแต่ทุกวันนี้สวอย่างพวกคุณอ่ะยิ่งฝักขยะในสภาอีก